นานแล้ว
ขับรถแอคหน้าดูอ่ะ
ตัวหนึ่งต้องเอาตัวผู้
ขับรถแล้วแอคอะดูเลยมือดูมือดูดูดูแขนดูแขนแอคขับรถที่เท้าเอว ขับรถแอคขับรถมือเดียว เปล่าหรอกเป็นแผล โอ้โอ้ ยังใช้ได้ยังไม่ได้แก่กะโหลกกะลา นี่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 ขึ้นทางนี้นะไปทางซ้ายนะ
ทางไหน
ซ้าย
ทางไหน
ซ้าย นี่นี่ใส่เกียร์ใส่เกียร์มือนี้
เออไม่ธรรมดา มันเสือเก่านะเว้ยบอกซะก่อน
เออ